ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เกี่ยวข้าวได้มื้อนี้ ได้เลิกได้ยามงามดี รถเพิ่นวางละ รถว่างแล้วสองคันลุยเลยยี่สิบเก้าไหล สองคันจบทีเดียว ยี่สิบเก้าไร่ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าสุกหมดเลย ผักบอ ครึ่งหนึ่งข้าวเจ้าครึ่งหนึ่งข้าวเหนียวได้เนี่ย คนละครึ่ง ช่วงนี้คนละครึ่งกำลังดังได้ช่วงนี้ได้ อันนี้ก็คนละครึ่งเหมือนกันครึ่งหนึ่งข้าวเจ้าครึ่งหนึ่งข้าวเหนียว <laughs> เดี๋ยวสิไปตากแยงทาก่อน ทางนี้ข้าวข้าวเหนียวได้ทางนี้ โอ้นคันหนึ่งอยู่ข้างเทิงพู เกี่ยวข้าวเจ้าซะก่อน คุณยายว่าข้าวเหนียวก็เกี่ยวเลยข้าวเหนียวก็สุกละ เอาทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวพร้อมกันเลย ข้าวเจ้าข้าวเหนียวพร้อมกัน คุณยายให้ตากหมดได้เนี่ยโอ้ พูนไปหอดสระใหญ่เทิงๆพู สุดลูกหูลูกตาพูสระป่ามะกวยพู ข้าวเจ้า ติดแดนติดแดนนั้นป่านยางนี่สิเป็นข้าวเจ้าริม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 ขึ้นไปพู ลงมันละสิเป็นข้าวเหนียว ได้ไปครึ่งรถแล้วโน่น ได้ครึ่งรถแล้วจ้า เดี๋ยวสิไปพึ่งแยงไว้ก่อน ไปพึ่งแยงไว้ก่อนเด้อ ตากข้าวจังแม่นจักอุ่มละ โอ้ย ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว ยังไม่แล้วนะจ๊ะเนี่ย โอ้ยยังเกี่ยวอยู่เลย พี่เกี่ยวขึ้นมาหดพี่ เบิ่งผู้คุณตาตัดหญ้าบงตัดอันตากข้าวบงตากข้าวบ่พอ บงตากข้าวไม่พอนะจ๊ะ ตากหมดเลยปีนี้ ตากหมดเลยย่านข้าวบ่พอกิน ข้าวบ่เป็นราคาตากไว้ ลมลมหมดแล้วบ่เนาะพายุเนาะ หมดแล้วก็ดีตัวสิได้ตากข้าว สบายสบาย บ่ต้องเก็บข้าวเก็บออก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ขออนุญาต ตากข้าวก่อน นี้สวัสดีค่ะ